สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ วันนี้นำเสนอถั่วงอกจ้ะพี่น้อง ได้มาด้วยความบังเอิญจากความรู้อันนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้ค้นพบวิธีนี้เนาะจ๊ะเนาะ
อันนี้เป็นถั่วเขียวที่จะเตรียมมาแช่น้ำเด้อจ้าเด้อ ถั่วเป็ดถั่วเขียวเป็นแบบนี้จ้า แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยจ้ะ
นี่ก็เป็นถั่วเขียวนะจ๊ะที่เราแช่น้ำไว้1คืนแล้วนะจ๊ะเนาะ หลังจากนั้นตอนเช้ามาเราก็มาเปิดฝาหม้อออก เราจะเห็นว่าถั่วเขียวน่ะมันกลืนน้ำไปหมดเลยจ้ะ แล้วที่นี่ก็จะมีความพองตัว สังเกตนะจ๊ะ จะมีหน่อขาวๆงอกออกมาจากถั่วเขียวแล้วนะจ๊ะ เป็นถั่วเขียวงอก ตอนแรกนะเราแช่เพื่อที่จะมาทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลกินจ้ะ วิธีการทำถั่วงอกของเราในหม้อเนี่ยก็เลยได้มาโดยบังเอิญเนาะพี่น้อง มันงอกหน่อออกมาเราก็เลยทดสอบว่าเอ๊ะแล้วเราจะเพาะถั่วงอกกินน่ะ เราจะใช้ทำแบบเนี้ยได้ไหมอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เลยมีความบังเอิญที่ได้วิธีการแบบเนี้ยมา เพาะถั่วงอกโดยบังเอิญแล้วก็ง่ายมากพี่น้องก็เลยอยากที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะก็สังเกต พี่น้องสังเกตนะจ้า มันจะมีหน่องอกออกมาแล้วเนาะเม็ดถั่วนะ จากนั้นจ้ะเราก็เอาไปใส่น้ำเลยจ้ะพี่น้อง ทำลักษณะเหมือนกับว่าเรารดน้ำผักเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ให้มันท่วมกับเมล็ดถั่วเขียวเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาหม้อนะจ๊ะปิด ทำการตะแคงน้ำรินออกเลยจ้ะ อันนี้คือถ้าเกิดเป็นหม้อใหญ่ๆน่ะเราก็แนะนำให้ใช้ไม้นะจ๊ะขัดกับฝาหม้อนะจ๊ะเนาะ จะได้ไม่หก แต่ถ้าเกิดตอนที่เราทำเนี่ยคือมันเป็นหม้อเล็กนะจ๊ะ เราก็ใช้นิ้วมือเนี่ยดันมันปิดเอานะจ๊ะเนี่ย เราก็จะรินน้ำออกในลักษณะนี้ คือตะแคงแล้วก็รินน้ำออกให้หมด หลังจากที่เราลดน้ำให้มันชุ่มฉ่ำแล้วเนาะ เนี่ยจ้ะ ทำลักษณะนี้เลยจ้า อันนี้ก็เน้นพี่น้องอีกทีนะจ๊ะเนาะ รินให้หมดเด้อจ้ะเด้อ เน้นย้ำว่ารินให้หมด เม็ดถั่วเราก็จะไม่เน่าเนาะ เราจะทำการรดน้ำแบบนี้นะจ๊ะ ขั้นตอนแบบนี้นะ ประมาณอีก2ครั้งนะจ๊ะ ก็คือช่วงสายๆหน่อย มาเปิดดูอีกทีนึง แล้วก็มารดน้ำอีกทีนึงจ้ะ แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ได้จ้ะ แล้วแต่พี่น้องสะดวกเลย ทีนี้อากาศมันดีหน่อย คืออากาศร้อนหน่อยเนี่ย มันจะโตไวออกไวนะจ๊ะ ก็ให้พี่น้องมันมาเปิดดูด้วยจ้ะเด้อว่าซ้ำนี่เราพอจะกินได้หรือยังอะไรเงี้ยจ้ะ ถ้าเกิดว่าพอกินได้แล้วก็รดน้ำแค่2เวลาจ้า หรือ3เวลาเนี่ย ตอนนี้มาเปิดดูนี่ได้ซ้ำนี่แล้ว เนี่ยลักษณะการแช่น้ำเนี่ยแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็มาเอาน้ำใส่อีก แล้วก็มาปิดอีก รอบนี้เป็นรอบที่สองนะจ๊ะ รอบสอง รอบสาม เราก็ทำแบบนี้ ถ้าสมมุติว่ารอบสองเนี่ยมาดูแล้ว มันงอกยังไม่พอใจ มันต้นยังไม่ยาว ต้นยังไม่อวบเท่าที่เราต้องการเนาะ แล้วก็มาทำลักษณะแบบนี้ใหม่จ้ะ มาทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดไว้ พอช่วงบ่าย ช่วงเย็น เรามาเปิดดูอีกทีนึง โอ้ มันยาวแล้วใช้ได้แล้ว พร้อมกินเลย ก็คือเอาไปล้างน้ำ สายน้ำถอด หัวมันก็จะถอดออกเลยจ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่กิน เดี๋ยวจะมีวิธีแนะนำอีกทีนึงนะจ๊ะ มาดูกันนะจ๊ะ เรื่อยๆ ตามคลิปเลยจ้า ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้แหละจ้า หลังจากตะแคงรินน้ำออกหยดติ๋งๆ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปิดฝาหม้อวางในที่ร่มนะจ๊ะ เก็บวางเลยจ้า แล้วเดี๋ยวอีกจักหน่อยนึงเราก็ค่อยมาเปิดดูจ้า
เปิดหม้อแล้วเด้อจ้า แทนแทนแทน สวยงามมากเลยจ้าพี่น้อง ได้กินแล้วจ้า โอ้ย วันครึ่งเองนะเนี่ย อากาศร้อนๆ แบบนี้ โตไวมากเลยเนี่ย แล้วก็ไม่มีเป็นเมือกมัน แล้วก็ไม่เน่าเลยนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้า หัวมันหลุดเองเลย ทีนี้เราก็เอาไปใส่ในน้ำนะจ๊ะ มันก็จะออกแบบสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย ผัดใส่ไข่ก็ได้นะจ๊ะ กินกับขนมจีนก็ได้จ้ะ สวยงามมากจ้า
วันนี้ก็ช่างบังเอิญพี่น้อง พ่อกับแม่ก็มาพอดี ที่นี่พ่อก็มาเปิดฝาหม้อดู เป็นตาสะออนว่า เอ้า มันถั่วงอกอะไรคืออยู่ในหม้อจ้ะ ก็เลยเอามาให้แม่ดูบัดนี้ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า โอ้ย ที่มาที่ไปเป็นจั่งใด แม่ก็เลยว่า เอ้า คือมาดีแท้ เดี๋ยวจิลองเพาะกิน นี่แหละจ้าพี่น้อง ก็หน้าตาถั่วงอกที่เพาะได้มาเป็นแบบนี้ละจ้า กำลังอ่อนๆ งามๆ เลยจ้า ทีนี้เวลาเราจะกินน่ะ เราก็ค่อยไปล้างน้ำออกเด้อจ้า ถ้าเรายังบ่ทันกินก็อย่าเพิ่งล้างจ้า เอาใส่ถุงเลย เพราะว่ามันบ่ได้สกปรกเด้เนาะ เราบ่ได้เพาะใส่ดินใส่อะไรเด้ มันบ่ได้สกปรก แล้วก็บ่มีเมือกมัน บ่มี เขาเรียกอะไรเล่า คือมันแห้งเพราะดีเลยจ้ะ เนี่ย ก็มากินกับขนมจีน โอ้ย อร่อยจ้า อันนี้เราก็เอามาใส่ถุงเด้อจ้าพี่น้อง วิธีการเก็บใส่ตู้เย็นเลยจ้ะ เอาไว้ผัดไว้กินเลยจ้ะ เช้านี้ก็เอามากินเลยจ้าพี่น้อง มากินกับขนมจีน บ่ล้างนะจ้า เพราะว่ากินทั้งเปลือกมันเลยบ่เป็นไร อันนี้แล้วแต่ใครอยากล้างก็ล้างได้เด้อจ้า เอาไปใส่น้ำ หัวเขียวมันก็จะหลุด นี่กินเลยจ้า
มาเลยจ้า ขนมจีนใส่น้ำยาป่า กินกับถั่วงอก ทำเองเลยจ้าเนี่ย อร่อยเด้อ